สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีฉลู ประจำเดือนนะคะ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ หรือปี สองพันยี่สิบสี่ การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากันนะคะ ต้องมองว่าเดือนนี้นะมีอิทธิพลของไพ่เดอะซันนะคะ เข้ามาอยู่ใบแรกนะ ถือว่าเป็นเดือนที่โดดเด่นนะคะ รวมถึงนะยังมีอิทธิพลของไพ่ความยุติธรรมด้วยนะคะ ในเรื่องของการทำงานเรื่องของโอกาสต่างๆหน้าที่จะเข้ามานะคะ ไพ่หอคอยนี่อารมณ์ร้อนนะช่วงนี้นะคะ ไพ่เจ้าชายดาบคิดเร็วทำเร็วนะคะ ไพ่สามดาบนะคะ เรื่องของความว้าวุ่นใจนะคะฉะนั้นคนที่เกิดปีฉลูเองเนี่ยนะคะ มีอิทธิพลของไพ่ดีๆเข้ามาแล้วนะคะ เดือนนี้ถือว่ายังไงก็ส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานแน่นอน การเคลื่อนไหว การร่วมงานกัน หรือการขยายในเรื่องของธุรกิจต่างๆ จะเกิดโอกาสที่ดีมากๆ เพียงแต่นะคะ ในตำแหน่งเรื่องลูกน้องเรื่องบริวาร อาจจะเป็นตำแหน่งที่ต้องระวังนะคะ แล้วก็เรื่องของการประสานงานกับเพื่อนด้วยนะคะ รวมถึงเรื่องของปัญหาความขัดแย้งเรื่องของความใจร้อนนะคะ ต้องไปลดลงนะคะ มองว่าเดือนนี้เด่นเรื่องงานนะ ฉะนั้นนะคะก็ให้ไประมัดระวังปัญหาที่เตือนไปนะคะ มองว่าถ้าเราเคลื่อนไหวกับเรื่องงานนะคะ สร้างผลงานให้มากนะคะ จะทำให้เรื่องของโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นสำหรับคนที่เกิดปีฉลูด้วย แล้วก็บางคนนี่เป็นเดือนที่เราแบบจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เพราะอยากจะทำงานนะ อยากจะลงทุนนะ อยากจะหาโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ มันก็เลยเป็นเรื่องของแบบความร้อนรนด้วยนะ หรือความรีบร้อนด้วย ไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกว่าไม่ต้องไปรีบร้อนอะไรนะคะ ให้เราค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แล้วก็สร้างผลงานไปเรื่อยๆนะคะ จะทำให้เกิดโอกาสหรือประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ เดือนนี้ถือว่ารายได้การเงินส่งผลดีนะคะ เพราะอิทธิพลของไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ยนะ เป็นไพ่การเงินที่ดีนะ การลงทุนที่เกิดกำไรค่ะ ไพ่ราชินีเหรียญนะคะ เป็นไพ่เศรษฐีนีอยู่แล้ว แล้วเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของผู้ใหญ่นะ ตำแหน่งของญาติพี่น้องนะคะ อาจจะเข้ามาส่งเสริมดวงกับเรื่องของการเงินคู่ครองคนรักด้วยนะ แต่ว่าเดือนนี้มันอิทธิพลของไพ่การหมุนจ่ายเข้ามาบ้างนะ คนที่เกิดปีฉลูเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการหมุนจ่ายเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช็อปต่างๆนะ หรือคนไหนที่เป็นหนี้บัตรเครดิตหรือรูดบัตรเยอะเนี่ยเราก็ต้องควบคุมเรื่องของการรูดบ้าง อย่าให้มันบานปลายนะคะ แล้วก็ตำแหน่งเรื่องบ้าน อ่า เรื่องร้านอาจจะมีการต่อเติมปรับปรุงซ่อมแซมบ้างเล็กน้อย หรือมีเรื่องของการยื่นเอกสารบ้าง แต่นี่มองว่าไม่ใช่ค่าใช้จ่ายที่เสียหาย เป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดประโยชน์นะคะ แต่ตำแหน่งที่จะเตือนก็คือตำแหน่งเรื่องลูก เรื่องบริวาร อาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะในช่วงนี้นะคะ แล้วก็เรื่องสุขภาพด้วย ฉะนั้นก็ให้ไประมัดระวังนะ หรือไปควบคุมเรื่องของการเงินให้ดีแล้วกัน แต่ถ้าถามว่าเดือนนี้การเงินสวยไหม การเงินสวยนะ แต่ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายนะ ที่นะคนที่เกิดปีฉลูต้องไประวังนะคะ เดือนนี้ไม่ควรไปค้ำประกันนะ แล้วก็ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนี่ต้องมองว่าสำหรับคนโสดเนี่ยนะคะ ตำแหน่งคู่ครองรักเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆนะ จะพบรักกับคนผิวขาวนะคะ แล้วก็จะพบรักกับคนที่มีฐานะนะการเงินที่ดีมากๆสำหรับคนโสดแต่ว่ามันมีอิทธิพลของไพ่เสียหายเข้ามาบ้างนะคะฉะนั้นเรื่องของการพัฒนากันในช่วงเดือนนี้ไม่ต้องรีบร้อนนะเป็นช่วงที่เราต้องใจเย็นอ่ะคบหากันอาจจะมีข้อเสียบ้างต้องอดทนนิดนึงนะคะต้องปรับกันต้องพูดคุยกันนะคะแล้วก็พยายามศึกษาดูนิสัยใจคอกันไปก่อนมองว่านะคะจะมีโอกาสจะได้พัฒนานะแต่ถามว่าเป็นความรักที่ประทับใจไหมมันยังไม่ใช่ความรักที่ประทับใจนะเพราะมันยังมีไพ่แบบความว้าวุ่นใจไพ่แบบความอึดอัดเข้ามาบ้างนะคะฉะนั้นความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ทำให้เราประทับใจเท่าไหร่แต่ถามว่านะเป็นคู่ที่สามารถพัฒนากันได้ไหมแล้วมันยังเป็นความรักที่ยังอุปถัมภ์กันหรือเปล่ามันก็ยังเป็นความรักที่เข้ามานะคะทำให้คนโสดนะคะได้พบเจอคนใหม่ๆด้วยแล้วก็เจอคนที่เข้ามาอุปถัมภ์เราด้วยนะคะฉะนั้นคนโสดนะคะก็อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสัมพันธ์นะควรที่จะใจเย็นแล้วก็พยายามพัฒนากันไปก่อนนะคะมองว่าถ้าสามารถพัฒนากันให้พ้นในช่วงสองเดือนไปแล้วความสัมพันธ์จะชัดเจนมากขึ้นสำหรับคนโสดค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็เป็นคู่ที่เกี่ยวข้องกันในเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะเดี๋ยวนี้ก็จะมีปัญหากันเรื่องของการเงินนะฉะนั้นต้องระวังปัญหาเรื่องการเงินเรื่องของความไม่เข้าใจกันบ้างนะคะนี่ให้ไปปรับนะคะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของปัญหาเรื่องของมือที่สามนะคะนี่ก็ให้ไปทำความเข้าใจกันหรือเติมความหวานกันให้มากหน่อยแล้วก็เรื่องลูกเรื่องบริวารนั่นแหละนะก็จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งด้วยนะคะซึ่งอาจจะทำให้เรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์นี่มันค่อนข้างแย่นะฉะนั้นต้องปรับกันให้เยอะนะคะสุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระวังค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้อาจจะมีอิทธิพลของไพ่ความเจ็บป่วยเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะอุบัติเหตุเรื่องของการผ่าตัดนะคะรวมถึงนะคะโครงสร้างกระดูกด้วยนะปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่านะคะปวดเหงือกปวดฟันมาหมดนะคะแล้วก็หัวใจความดันด้วยนะคะรวมถึงนะคะบางคนเนี่ยนะคะมีเรื่องของนะคะระบบทางเดินหายใจอาอาจจะแบบเป็นภูมิแพ้เป็นหวัดนะคะฉะนั้นก็ต้องดูแลตัวเองให้มากค่ะในช่วงนี้แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดนะคะปีฉลูอย่างเดียวเรื่องลูกด้วยเรื่องบริวารด้วยคู่ครองคนรักญาติพี่น้องนะคะอาจจะมีอาการเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะรวมถึงผู้ใหญ่ด้วยนะคะเราก็ต้องไปดูแลหรือใส่ใจกันให้มากเดี๋ยวนี้ควรที่จะหาเวลานะคะไปตรวจสุขภาพ มีสติกับการใช้ชีวิตนะรวมถึงนะคะตำแหน่งไหนหรือสถานที่ใดอ่ะ ที่มันเป็นสถานที่สุ่มเสี่ยงนะหรือว่าเขายังแบบ ก่อสร้างต่อเติมไม่เสร็จเนี่ยก็อย่าไปยืนใกล้ค่ะนะคะหรือว่า อาจจะเป็นสถานที่ที่เขากำลังออกอะไรอยู่สักอย่างนึงแล้วมันมีสะเก็ดไฟอะไรเนี่ยก็อย่าไปใกล้นะไม่งั้นเราอาจจะโดนลูกหลงได้นะคะเราก็อยู่ห่างๆหน่อยนึงนะคะอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยหน่อยช่วงนี้นะรวมถึงนะคะก็หาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นิดนึงนะคะเพราะมันมีไพ่รุนแรงไงเราก็ ไปบริจาคผ้าห่อศพลงศพก็ได้นะคะ ไม่ต้องมากนะตามกำลังนะคะ รวมถึงนะคะบริจาคให้กับโรงพยาบาลก็ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นกุศลส่วนหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาลดทอนนะคะ ในเรื่องของวิบากนะคะ หรือว่าเรื่องของเคราะห์กรรมให้กับคนที่เกิดปีฉลูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขนะคะ จะชี้นำว่าอย่างไรนะคะ จะสอดคล้องกันหรือเปล่า ไพ่แสงสุขก็บอกว่าการงานยังไงก็ดีค่ะ อยู่ในช่วงที่กำลังเติบโตหรือก้าวหน้าเลยนี่สอดคล้องกันนะนะฉะนั้นคนที่เกิดปีฉลูเนี่ยนะคะ ควรที่จะนะคะขยายกับเรื่องงานไปเลย เดินหน้าต่อไปเลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีข่าวทางไกลแหละนะคะ หรือมีการเคลื่อนไหวนะธุรกิจนะคะ ค่อนข้างเกิดสภาพคล่องนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะไพ่แสงสุขยังเตือนอยู่ บอกว่าเดือนนี้จะมีค่าใช้จ่าย มีความรับผิดชอบเยอะนะ แล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง เรื่องรถ เรื่องยานพาหนะ หรือการถูกปรับเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นนะคะฉะนั้นเรื่องของการเงินในไพ่แสงสุขยังเตือนนะคะ ว่าค่าใช้จ่ายจะเข้ามาแหละ เราก็ต้องควบคุมนิดนึงส่วนเรื่องของความรักนะคะไพ่แสงสุขบอกคนโสดเนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาในเรื่องของความรักนะคะ แต่ยังไม่ใช่รักแท้นะคะ ฉะนั้นคนโสดไม่ต้องรีบร้อนนะคะ มันยังมีเรื่องของความรัก มันยังมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ชัดเจนอยู่ คนโสดก็อาจจะต้องแบบพัฒนากันไปก่อน แล้วก็มองว่า มันก็คล้ายๆกันกับไพ่ยิปซีนะ ความสัมพันธ์ไม่ได้เริ่มต้นที่ความรัก มันเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นกันด้วยเรื่องของผลประโยชน์นะนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ถามว่าเป็นรักแท้ไหมยังไม่ใช่รักแท้นะเขารักเราไหมเขายังไม่รักเรานะหรือว่าเราเองอะนะก็ยังไม่ได้รักเขาอย่างจริงจังนะเราก็อาจจะหวังแค่เรื่องของผลประโยชน์จากเขาเท่านั้นเองนะฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงนี้ก็ไม่ต้องรีบร้อนค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็ต้องไปปรับกันปัญหาเรื่องการเงินนี่แหละเรื่องผลประโยชน์นะจะเข้ามานะคะแล้วก็เรื่องของช่วงเวลาที่ไม่ตรงกันด้วยนะอันนี้ก็ต้องปรับกันหรือว่าต้องเติมความหวานกันให้มากหน่อยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะมองว่าเดือนนี้สุขภาพร่างกายยังไม่หนักอะไรนะสำหรับไพ่แสงสุขบอกนะเพราะว่านะคนที่เกิดปีฉลูนี่มีเรื่องของการไปตรวจสุขภาพประจำอยู่แล้วนะจะเจอคุณหมอที่เก่งนะคะเข้ามาดูแลนะหรือเข้ามานะคะเป็นที่ปรึกษาหรือเข้ามานะคะแนะนำในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะให้กับคนที่เกิดปีฉลูนะคะ คนไหนที่กำลังนะคะที่จะเตรียมการตั้งครรภ์อันนี้มองว่านะยังเป็นอิทธิพลของไพ่ที่เกิดโอกาสนะคะแล้วก็อยากจะเตือนนิดนึงก็คือเรื่องลูกอ่ะนะอาจจะมีปัญหานะคะสุขภาพก็ได้เราก็ต้องอพาไปตรวจสุขภาพบ่อยๆหรือว่าขอคำแนะนำจากคุณหมอมากๆหน่อยนะคะจะได้มีเรื่องของการดูแลนะคะอย่างทันท่วงทีฉันมองว่าไพ่แสงสุขบอกสุขภาพยังไม่หนักอะไรนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆนะมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ